ยิ้มหวานให้แม่ก่อนดิ <laughs> ดูทำหน้า <laughs> ยิ้มหวานให้แม่ก่อนนิดนึงเร็ว โอ้ทำไมต้องทำปากขนาดนั้นนะ อะ น้องวินจะไปไหนอะครับตอนนี้ น้ำ ไปน้ำเหรอลูก ไปน้ำข้างหน้าเหรอ โอ้ น้องกวินกำลังจะไปที่ท่าเรือครับ ใช่ พ่อกำลังจะพาน้องกวินไปที่ท่าเรือครับ ท่าเรืออะไรนะพ่อ
หืม
ท่าเรืออะไรนะคะ
สีทา
สีทานเรากำลังจะไปไหนกันลูก
เกาะสมุย
ไปเกาะสมุยวันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตก เปียกไหมครับ เปียกหัวเลย โอ้ เดี๋ยวรอน้องกวินแป๊บนึงนะครับ น้องกวินจะพาไปนั่งเรือกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือกันแล้วนะคะ ต้องจ่ายตังค์เขาก่อนนะ ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่ให้ขึ้นเรือ ใช่ไหมคะ เยอะไหมรถ ฝนก็ตก ลืม น้องกวินกำลังจะขึ้นเรือแล้วนะครับ เย่กันแล้วเย่กัน <laughs> โอ้โหดีใจมาก
ใจอะไรขนาดนั้นเลยลูก
ไหนท่าดีใจ ดีใจยังไงคะ เย่กันเลย โอ้เย่อย่างเงี้ยนะ <laughs> เออดีใจ โอ้ยเรือใหญ่ไหมคะลูก เรือใหญ่นะเห็นไหมโอ้จับดีๆนะพ่อจะพาขึ้นเรือแล้ว จับดีๆนะ โอ้ วาย วาย โอ้ เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ ขึ้นเรือกันแล้วครับ ว้าว น้องกวินอยู่บนเรือแล้วครับ ว้าววันนี้น้องกวินขึ้นเรือซีทานครับ เรือใหญ่ครับ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบ รอเรืออยู่ใช่ไหมคะ รอเรือ รอรถขึ้นเรืออยู่ครับนู่นดูฝนตก หมอกเต็มเลย เรือกำลังจะออกครับ ตอนนี้เรือมัน ตอนนี้เรากำลังรอเรืออยู่ใช่ไหมครับ รอเรือ เนี่ยเห็นไหมเรือกำลังโยกเยกโยกเยกแล้ว บ๊ายบายด้วยค่ะ บ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายเรือก่อน เรือจะไปเกาะสมุยแล้วค่ะบ๊ายบายยังคะบ๊ายบายยัง เออบ๊ายบาย ไปลูกนั่งเฉยๆดีกว่ามานั่งเฉยๆนะคะเร็วๆเดี๋ยวเรือออกแล้วเร็วกลัวเหรอ กลัวไหม ไม่กลัว เรือออกแล้วนั่นเห็นไหมลูก เรือออกมาไกลแล้ว มองใหญ่เลย เออ bye bye ด้วย bye bye กันแล้ว bye ไปไหนคะไปไหนนะเนี่ยมานี่นี่นี่แม่พาดู เรือออกแล้วค่ะ โอ้เด็กสนใจใหญ่เลย bye bye ยัง เออ bye bye โอ้กวินตื่นเต้นใหญ่เลย เออกวินชอบเหรอลูก ดูอะไรเหรอมาจับมือกับแม่เร็ว จับมือกับแม่นะคะกลัวนะคะ นู่นฝั่งนู้นคือท่าเรือ น่าจะท่าเรือราชาหรือเปล่าพ่อเคยบอกไว้ ว้าวดูนู่นมีเรือด้วยลูกในทะเลมีเรือเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้ดูดิลูกฝนตกหมอกเต็มเขาเลย ดอนสักซิตี้ ฝั่งนู้นเป็นดอนสัก ดีฝนไม่ตกเนาะ เย่เย่เย่กันเย่เย่กัน เย่ เอาว้าวๆก่อนว้าวก่อน ว้าวชอบกดว้าวก่อนชอบกดว้าว ว้าวดูน้ำสิลูกน้ำสวยไหม สวยไหมคะเนี่ย สวยไหมคะ ว้าวใหญ่เลยเนาะว้าวว้าวเย่เย่ด้วยเย่เย่ด้วย เย่เย่ว้าวว้าว ไปได้กลับปะ ไปหาที่นั่งเร็วปะ เออปะ ภาพสวย <laughs> ภาพสวยมาก เย่เย่เย่ก่อน
เย้
อันนี้คืออาการของเด็กเมาเรือนะครับ
เรือไหมลูก
ว้าวเราเจอเรือใหญ่ วันนี้คลื่นแรงมาก
ไปไหม ไปไหม
ฝนไม่ตกแต่คลื่นแรงมาก
อ่า อะไรอ่ะ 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 ทะเล เรือ เรือซีทานเบอร์แปดโอ
โอ้้ยคลื่นแรงมาก
ย
ไอ้ยะดู
โอ้
ตายตาย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ บาย บาย
สารภาพเลยค่ะว่าวันนี้เมาเรือ บายบาย ฮัลโหล น้องกวินเมาเรือ แรงมาก ใกล้ถึงสมุยแล้วค่ะ ไหนดูหน้ากวินสิ
แถวนี้ไหม
ไหนดูหน้ากวินสิ โอ้ลมแรงมาก อ่าลมลมลูกลม
พอแล้ว
ลมแรงไหมลูกลมแรงไหมคะ
แรงไหม
ลมแรงไหมบนเรือลมแรงไหมคะ
แรงไหม
ไม่แซวสิลูก
แรงไหม
อุ้ยวินดูมาดูเรือตรงนี้แล้ว โอ้ยระวังระวัง
เรือ
ดูเรือสิ หนาวมากตอนนี้ อากาศเย็นมาก มีหมอก ระวังลูกระวังไม่เอาไม่เอาอย่าไปใกล้ตรงนั้นค่ะ
ไป
ดูหมอกสิ ฮัลโหลทุกคน ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะลูก
บายหน่อยดิบายบายได้
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
บาย
ลมแรงหนาวไหมครับ
นิดหน่อย
หนาวโอ้เขาบอกเขาหนาว โอ้ลมแรงมากเลยค่ะ
ถ้าหนาวถ้าหนาว
บนภูเขาไหนหนาวยังไงหนาวยังไง
หนาวหนาวไงลูก
โอ้หนาวโอ้ทำไมหนาวรุนแรงขนาดนี้
โอ้ยดูดูดู แรง แรงไหมแรงไหมหนาวแรงไหมลูก
โอ้หนาวจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่หนาวเล่นๆ อุ้ยดูหมอกสิคะ
ระวังล้มลูก
หมอกบนเขา ลมก็แรงมาก
เอานะ <laughs> อ่าเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา
มาไม่ได้หรอกลูกมันลื่น
มันลื่น
บายบายกวินมาถึงเกาะสมุยแล้วค่ะเอาเตรียมตัวครับจับดีๆลูก จับดีๆครับจับดีๆครับป้าสะพานลงแล้ว
นั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆนะ
ว้า
โอ
ว Welcome to เกาะสมุย
้
Welcome to เกาะสมุย
ฮ่า
ว้า วถึงแล้วเย่กันเร็ว เดี๋ยวเย่ยังไง เย่กันเร็วน่าเรือใหญ่โอ้นี่เรานั่งเรือเบอร์สิบนะครับ วินนั่งเรือเบอร์สิบครับเรือใหญ่เบอร์สิบครับ
วันนี้เรานั่งสีขาวเบอร์สิบ
ฝนก็ตกครับ น้องกวินเมาคลื่นใช่ไหมครับ ทุกคนเมาเรือครับพูดไปเลย
รอบนี้คือคนเมาเรือครับ
ทุกคนเมาทุกคนครับวันนี้คลื่นแรงมาก
สิบวันเพียงพอ
อากาศก็เย็นมาก
ไม่เกินศักยภาพ
เย้ถึงแล้ว
นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวง